สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ เจ็ด สาม กับ ห้า แต่เราจับ เก้า กับ สาม ให้นะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เด้อ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า มี สาม สาม ด้วยนะเปิ้ล สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สาม ห้า เจ็ด สาม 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า จับคู่ก็ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เนาะ สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะ ถ้าให้ดีก็เอาหนึ่งมาใส่เด้อ หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี วี สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เจ็ด เก้า สาม แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เก้า เนาะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ถ้าเป็นหลักคู่ก็ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ หก แปด นะคะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า เนาะ ถ้าทางขี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อีกกรณีหนึ่งคือ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง กับ หก เก้า สาม โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ